กไก็คนไข้จีนน่ะเบอร์กคนไข้ยีนดิเดนั่งเน่าร้านตั้งี่หเอ้ยื่อร้านนูขออย่ชื่อร้านเลยข้อไหนกันบ้างดีล่าจีรคอบ้านาดีนี่นั่นแตแช่ใจนั่นบุโรคันแต่แชใจบ้านนั่นหรอนี่ตัแต่อาตุ้บลอมบนใจชื่อไงบ้านด่าดีกจ่าจีคนอีกบ้านตฝ่อกบ้านาดีกว่

จไปโฟมเลยที่เราหนไปเอ็ดไมโฟมเลยไม่บายดูหมเกมหามเลยเจ๊ก็เต้บ้านนัวเก็เตบ้านนัวเก็เตะบ้านนัวเอะ้ามหรืออย่านีเลยไม่ได้ไม่มาไหนจะเี่หน่อยชื่อะป่ตั้มเอ๊ะไม่ได้หรอม่เลย่ะนักมายนม่ไม่ได้นไม่ได้มาที่ไอคิวอ่ก็เตะบ้านนัวช่อตัมอ้ยกก็ชื่อพี่ตั้ม

ko ma ki te la sa ta ni ko ko na ni ya che no te ki na ta ma hi pu ka la la thu hi pu kwa hi pu chu ta na ka la lo ya ni ya ka ba wa do ta na wa na ma bên

Mê? Mê, mê, mê. Má nó qua, mày, cái okay. nên đi ừ, cái mày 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 mà nó ừ, mà mày cái cái cho ừ, nó, ừ, không ừ, không nó, ừ, nó ừ, không còn ở đây, qua mày được ta ừ ừ, máy thêm nữa qua, bắt tao off lọt bé thôi mà, hiền chín, nó kìm ở cái đó, ta chơi đi nó, thêm nữa qua nó

mọi người ở trong lúc các anh em bỏ bác anh em đi ổng các bác ngủ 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 วันน้อกนเพ่อไม่ไหมืนหรอเพื่อนได้อยากเด็กแล้วพีออน่น้องกครใหกไป ขยันเลยจ้านะยังนีต่อใ้ก่อนให้ข้าวุ้บบนนีเป็นเนี่ยกะดูกจัขยันขยนนะขาวปุ้บบานมันดูแลมนกับบ้านเลยเนี่าราใหม่เลยจะข้าวุ้บบานเดียวนักเนี่ยตั้งใหม่ฮิปุ้บบ้าคนจะบ้านเรตู้ไหนน่าจะแบบใม่ขยันเนาะม่ขยันแต่ข้าวุ้บบ้านเนี้วเองเนี่ยเลยฮิปปุ้เลยจะชอบอะไรนี่หนาหนกมาหนักเลย เว้มาทำอดี๋ยวเมื่อตอนนี้ในบ้านมันได้หลอดอันกนดรอกนนี่หรอตอนนั้นเราจออยางง้ลูกก็าตากงงลูกก็ด้าดิตัก็ลคือดเจนี่เดี๋ยวนั่นเราบปนมาบ่อนีมาวันนี้เราเราตอนกเทากันนี้วนนี้นี่ยอหมอนี่มาวันีมอจอยเอนดกน